พวกมันตามไล่ ตามล่าและซุ่มทำร้าย แมวยักษ์แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกันเป็นหนึ่งในเครื่องจักรเพชฌฆาตที่น่ากลัวที่สุดในโลก นอกเหนือไปจากพวกมันแล้วก็ยังมีนักล่าที่น่ากลัวอีกหลายชนิด แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร การจะอยู่ที่ได้คุณต้องถูกสร้างมาเพื่อล่าสังหาร บริเวณอันกว้างใหญ่ของทวีปแอฟริกาประกอบด้วยทุ่งหญ้าที่เรียงรายไปด้วยต้นไม้และโขดหิน ที่นี่คือภูมิประเทศอันท้าทาย สัตว์จะต้องปรับตัวให้เข้ากับกฎแห่งเกม เมื่อมีพื้นที่ให้เคลื่อนไหว เหยื่อจะต้องว่องไว และนักล่าจะต้องรวดเร็วยิ่งกว่า ไม่มีที่ซ่อนตัวมากนัก ดังนั้นสัตว์บางชนิดในทุ่งหญ้าจึงต้องวิวัฒนาการวิธีการพรางตัว ช่วงกลางวันที่ร้อนระอุ การออกล่าตามลำพังจะทำให้เหนื่อยล้าแสนสาหัส หลายชนิดจึงทำงานกันเป็นทีม หรือมิฉะนั้นพวกมันก็จะออกล่าในตอนกลางคืนแทน เราจะไปชมกันว่าทุ่งหญ้าที่แสนงดงามในทวีปแอฟริกาได้จุดประกายกลเม็ดในการล่าที่พิเศษอย่างไร สิงโตคือเจ้าแห่งทุ่งหญ้าโดยไม่ต้องกังขา เมื่อไม่มีนักล่าที่จะมาจัดการตามธรรมชาติ พวกมันจึงใช้เวลาส่วนใหญ่นอนพักกับฝูง ฝูงนั้นประกอบขึ้นจากเพศเมียและลูกสิงโต รวมทั้งสิงโตหนุ่ม 1-2 ตัว สิงโตนั้นถูกสร้างมาเพื่อล่าโดยเฉพาะ ปากของมันมีฟันเรียงราย เชื่อกันว่าเขี้ยวใหญ่นั้นมีไว้เพื่อขบและบดกระดูกสันหลังของเหยื่อ มันยังพิฆาตด้วยการทำให้เหยื่อขาดอากาศหายใจ โดยใช้กรงเล็บขนาดใหญ่ทำลายหลอดลม กรงเล็บขนาดมหึมาของมันมีเล็บแหลมคมซึ่งสำคัญในการใช้ล่า มันใช้กรงเล็บเพื่อตะปบเหยื่อ และกรงเล็บก็คมมากพอที่จะสร้างแผลบนหนังหนาได้ แม้แต่ลิ้นของมันก็มีบทบาท ลิ้นนั้นปกคลุมด้วยเส้นขนทรงตะขอที่แข็งพอจะกวาดเนื้อจากกระดูกได้ รอบปากของมันมีหนวดที่ไวต่อความรู้สึก ในระหว่างการล่า พวกมันจะคลุกวงในกับเหยื่อ และคอยมองหาจังหวะที่เหยื่อหยุดดิ้นรน นี่คือมาตรการความปลอดภัยที่บอกสิงโตได้ว่าเหยื่อตายแล้วและสามารถปล่อยมือได้ ส่วนใหญ่เพศเมียจะออกล่าและหากินตอนสิ้นวันเมื่ออากาศเย็นลง สิงโตจะออกล่าโดยเฝ้าติดตามเหยื่อ พวกมันออกเดินไปทั่วท้องทุ่ง หมอบต่ำเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่เหยื่อจะได้มองไม่เห็นพวกมัน พวกมันจับจ้องอยู่ที่เป้าหมาย โดยไม่ละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว จากนั้นก็เริ่มเคลื่อนเข้าไป ถ้าหากว่ารู้สึกตัวว่าถูกพบ มันจะหยุดนิ่ง นานหลายนาทีกว่าจะเคลื่อนตัวอีกครั้งหนึ่ง สิงโตนั้นถูกสร้างมาเพื่อพละกำลัง ไม่ใช่ความเร็วหรือความทรหด มันไม่สามารถจะอดทนกับการวิ่งได้นานๆ ดังนั้นมันจึงต้องเข้าใกล้เหยื่อให้มากที่สุด สิงโตจะล่าทุกอย่างตั้งแต่กระต่ายป่าไปจนถึงยีราฟ มันชอบกินม้าลาย วิลเดอบีสต์หรือควาย ส่วนเนื้อทรายนั้นมักจะวิ่งหนีเร็วเกินความสามารถของสิงโตจะตามทัน เมื่อมองที่ม้าลาย คุณอาจจะคิดว่าพวกมันไม่สามารถพรางตัวได้บนที่ราบ ม้าลายตัวเดียวย่อมดูโดดเด่น แต่พวกมันเป็นสัตว์ที่อยู่รวมฝูง ดังนั้นเมื่อลายของม้ามารวมกันมากๆ ก็จะทำให้นักล่า